เขาหินแกร่ง แหล่งอารยธรรม ถ้ำเขาทะลุ กรุโครงกระดูก เพาะปลูกพืชไร่ ลิงไพรนับหมื่น ค้างคาวตื่นนับล้าน ข้อมูลพื้นฐาน กศน.อำเภอเขาฉกรรจ์ สถานที่ตั้ง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาฉกรรจ์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว ตั้งอยู่เลขที่ 383-384 หมู่ที่ 6 ถนนสระแก้ว จันทบุรี ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ข้อมูลบุคลากร ประกอบด้วยผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากร จำนวนทั้งสิ้น 16 คน นางกัญญารัตน์ เชื้อทอง นายแสงทอง ทองแท้ นางสาววัชรา ส่งศรี นางสาวเพ็ญนภา พันเจริญ นายมงคล หนูช้างเผือก นางสุมณฑา มะลิวัลย์ นางสาวศิวนาถ กำเนิด นางพัชดา ยาคำ นางสาวผานิสร้างวัด นางสาวยานิน สิงขร นางสาวสุทัตตา กวยเหม นางสาวปิยพร แปรกิ่ง นางสาวรัตนพร มาลีรส นายพันแสงมีชัย และนางสาวละอองดาว เจริญสุข ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาววิรชา อินสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาฉกรรจ์ ข้อมูลการจัดการศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาฉกรรจ์ ดำเนินงานจัดการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผู้พลาดโอกาสทางการศึกษา และประชาชนทั่วไป เพื่อเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประกอบด้วย การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย
กศน.อำเภอเขาฉกรรจ์ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้เรียน ผู้รับบริการ และบุคลากรของกศน.อำเภอเขาฉกรรจ์รวมทั้งความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อส่วนรวม โดยมีการกำหนดนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ มีการประกาศนโยบายที่เห็นได้ชัดเจน และมีการจัดทำแผนงาน งบประมาณ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดทั้งปีงบประมาณที่ผ่านมา สถานศึกษามีคำสั่งแต่งตั้งให้บุคลากรดูแลรับผิดชอบ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีคณะทำงาน คณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษา มีกฎระเบียบ คู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยที่ครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน คือ ด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย และด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน ส่งผลให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ และบุคลากรของสถานศึกษา มีความมั่นใจในความปลอดภัยต่อชีวิต และทรัพย์สินในการดำเนินงานของสถานศึกษาปลอดภัย ของกศน.อำเภอเขาฉกรรจ์ และสถานศึกษาได้รับเกียรติบัตรชมเชย ผ่านการตรวจประเมิน เป็นสถานศึกษาปลอดภัย ตามโครงการสถานศึกษาปลอดภัยจังหวัดสระแก้ว ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2561 จากสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นผู้มอบ และสถานศึกษาได้รับเกียรติบัตรรางวัลชมเชย สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2561 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2561 ที่ผ่านมา
ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ สถานศึกษามีการจัดการเรียนการสอน และนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีรายละเอียดเนื้อหาเกี่ยวกับพระบรมฉายาลักษณ์ พระราชประวัติ พระราชดำริ พระราชดำรัส พระราชกรณียกิจ พระราชกิจ พระราโชวาท และอื่น ๆ ที่สอดคล้องกับด้านความปลอดภัย รวมทั้งเป็นการระลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งการช่างไทย สถานศึกษามีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ โดยการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมในรูปแบบต่างๆ เช่น การจัดบอร์ดนิทรรศการ การเรียนการสอนในห้องเรียน การจัดทำโครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ความมีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย การปฏิบัติตามระเบียบของสถานศึกษา ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี 1. สถานศึกษามีนโยบายความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษร และมีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย และด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน พร้อมทั้งมีประกาศให้ชัดเจน 2. สถานศึกษามีการจัดทำแผนงาน งบประมาณ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และการดำเนินงานตามแผนงาน มีการสรุปรายงานผลให้ผู้บริหาร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับทราบ สถานศึกษามีคำสั่งแต่งตั้งให้บุคลากร ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีคณะทำงาน คณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษา มีกฎระเบียบ คู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยที่ครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย และด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน ผู้บริหารรวมทั้งบุคลากรของสถานศึกษา ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามแผนงานที่กำหนด ได้แก่ เข้าร่วมโครงการ อบรมดับเพลิงและหนีไฟอพยพเบื้องต้น การอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในโครงการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น โครงการยุวกาชาด และกิจกรรมตรวจสุขภาพกศน.ตำบลพระเพลิง ให้กับนักศึกษาและครูบุคลากรของสถานศึกษา สถานศึกษามีการจัดโครงการกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีการดูแล สำรวจ ตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลข้อมูลที่ได้ไปพัฒนาในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สถานศึกษามีความปลอดภัยเพิ่มขึ้น สถานศึกษามีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว รวมทั้งระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีการบำรุงรักษา ตรวจสอบการใช้งานของแต่ละประเภทอย่างสม่ำเสมอ สถานศึกษามีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน มีการประชุมวางแผน สร้างความตระหนักและให้ความสำคัญในการตรวจตรา การรณรงค์ป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา และช่วงวันหยุดเทศกาล มีการอบรมการดับเพลิงขั้นต้นให้กับบุคลากรของสถานศึกษา การฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายสำนักงานเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมทั้งมีการประชุมชี้แจง และหามาตรการป้องกันร่วมกันเมื่อเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อ โดยการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคที่เกิดขึ้น และบูรณาการการเรียนการสอนในห้องเรียน สถานศึกษามีห้องส้วม อ่างล้างมือ สำหรับนักเรียนนักศึกษา แยกชายหญิงที่พอเพียง มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ พร้อมทั้งการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และปลอดภัยครอบคลุมทุกพื้นที่ สถานศึกษามีมาตรการที่เหมาะสมและปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมี ครูมีการจัดทำแผนการเรียนการสอนแบบบูรณาการ เรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมี และมีการจัดเก็บสารเคมีในพื้นที่ที่กำหนด มีการติดฉลากสารเคมี การติดป้ายเตือน และปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติงาน สถานศึกษามีการรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา และการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ การเจ็บป่วย จากครู บุคลากร นักศึกษา ผู้ปกครอง โดยวิธีการประเมินความพึงพอใจ หรือการทำแบบสอบถาม เพื่อนำมาพิจารณาปรับปรุงแก้ไข มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสมตามแผนงานที่กำหนดไว้ สถานศึกษามีหนังสือ ตำรา เกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษา ค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร และบุคลากรยังสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างเหมาะสม สถานศึกษามีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกนิรภัย การดูแลยานพาหนะรับส่งในการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆสำหรับนักเรียนและนักศึกษาในสถานศึกษา สถานศึกษามีการสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนและหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา พร้อมทั้งมีการจัดตั้งชมรม To be Number One และการจัดตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาดังนี้ มีการจัดตั้งชมรม To be Number One ประจำปีการศึกษา 2562 เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันในสถานศึกษา